เนื Finnish, no religion, man, our, man, ้อเยาวานด่านเนื้อคนเฮานี่มันงูกว่าสัตว์อีกแล้วัศน์เยาวานน่ะนะมันติดบวกมันก็ตีนจนมันมดแห้งเพื่อให้มันหลุดจากบวกเออเพื่อเฮาเห็ดแหวแต่นกนกที่มันถึงแหมก็ดี้นป๊อปขาหักขาหักแต่ยามันขอจะให้หลุดบวกมันดิ้นได้ป่าถึงก็ดิ้นปากมันติดที่ขาดก็ยาหัวมันขอจะ้มันหลุดจากเป็นอันเบิ่งกันในแง่นี่ว่าคนเฮากีไรกับป่ากีไรกว่านกเพราะมีดิ้น จับตีแองผมอยู่หม,ม,ๆๆม,มักหมับหมักหมักหมหุกห่มเสียงผมกินนมลดบ่มีมือสิค่ายแล้วข้ <c oughs> าวบะข่ายเรื่องนี้นะผมยี่แล้วอันนั้นลูกชนิดพุทธเจ้าผมูอยากทุกชนิดให้คิดจะรับให้พากันกำจัดเหงื่อในโลกาให้พากันกำจัดเจ้าตัวกันหาเนื้อทานผ้ามาเห็ดบุ่นขอนี่เนิกเนื้อทานบ่อยนี่การขายเหล่า บ่อยมีการขายยาบ่อยมีการอึกกหลึกเฮ้ห้าบ่อ้มีการมวนการซื้นล่ำวงเอีงต่างๆที่ห้องผ้ากันปฏิบัติกันมาลายฝ่าละปีหนนันกระยอนเาทานเห็นว่าอันนั้นมันเป็นเยื้อเยื่อเบื่อเยื่อมาใหญ่ติดเยื้อขั้นบูเล่ไปติดเยื่อก็ติดเป็ดกลัว ทานเป็นว่าอันนั้นมันเป็นเหงื่อเบื่อเมาสังคมเฮ้งกับบว,วมไม้ความว่า,านเนี่ยทานท่าเฮ็ดเนี่ตลอดไปเนี่ยทานก็คือว่าท้าเฮ็ดจังสี่ได้เป็นจังสี่ได้เข้ากับจังสีพดเข้ากับจังสีฤทิ์ในเลี้ยวเฮาติดติดอยู่ในหู กันไปคิดๆผาดๆว่าอันนั้นคือการเป็นบุญเป็นกุศลความเป็นจริงแล้วอันนั้นบริการสทางน้ำทำบุญในทางพุทธศาสนาว่าการทำบุญนะคือการทำละท่ำละอย่างทำละกายทำละวาจาทำละจิตทำละใจให้มันสะอาดให้มันบริสุทธิ์เท่ากันแบบภาษาเศร้าบาปนาวะที่อยู่ของบุญคือคิดคือใจถ้าใจอูดใดบริสุทธิ ผู้นั่นก็จะได้บุญหลายถาใจผู้ใดสะอาดกับผู้นั่นก็จะมีบุญเป็น,นที่เพิงหลบุญกอนเหมือ,น,มอน,กนกันกับคนที่อยู่ที่อาศัยของคนเท่าก็คือเพื่อนชานบ้านสองเพื่อนหลังไหนได้รับความสะอาดได้รับความดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีบัตรจากลหลงไห้ใครเจ็บเป็นเพื่อนทิ่สะอาดสะอานเป็นเพื่อนน,น,าอน,าน,านานอยู่นานนังนานนอน คนกับมักอยากอยู่เพิ่อนลังไดมันบรบสอาดทุกขกปุกไปด้วยที่พุ้นทุกขกปุกไปด้วยเสืือโลกต่งกางๆผมมีบลได้ารถนาอยากอยู่บุญกับสันใดต้องการอยู่แต่น้ำคนที่บริสุทธิ์สะอาด ต้องการดูแต่นำคนที่มีความบริสุทธิ์สะอาดสะอาดกายสะอาดวาจาสะอาดจิตสะอาดใจน,นั่นจึงเป็นที่อาศัยของบุญได้ย้อนเหตุเห่าผ้ากันเห็บบุญแะบหาของเบื่อของเมากันเป็นสี่แล้วบุญมันจังบ่อยผลเฮ่านนเฮาละนบหาจตงแต่บุญ มาเทิมาเมื่อคืนนี่ละหลายคนกัน่โอ้หเทดบุญตั้งสามหมือสามคืนกันยังไม่จบยังไม่ใครเมื่อเท็ดบุญนี่ละลุ่มค้องเกือบตายเพราะว่าได้บุญคือไงน้อผมมาซอยผะมาว่าเมื่อคืนนี่มีบุญบดซอยเห้ามีเหตุสองอย่างหนึ่งก่อนเข้าเหตุบุญบุญเหตุบุญบ่ คือตอกตามคำสั่งสอนของพุ้ติเจ้าสองมาล่ะย้อนเฮามีหนีกรรมหนีเว้นเจ้ากรรมในเว้นพ่อเมาลำเข้าอยู่ได้คือกันกับเจ้าหนีพ่อเอาหนีลำเฮานั่นแหละโอ้อีตาอันนี้มันไปเลืดบุญธรรมมือได้เลยดิ่งกูไปเอาจุก่อนเจ็บแถวเจ็บแถวข้าใครเจ็บแถวว่าเนี่อเป็นไปแล้วอันนั้นอันนี้ก็ได้เทลินไปเลยในมือขึ้นนี้เนทานเห็นว่า พอออกไม่ออกนีทันเนี่คู่แท่เฮานั้นติอยาเบื่อติดยาเม่งคือว่ามาไลายฝ่าลาัตีแต่อย่าเฮากาสให้เฮาค่ายแต่ตะเือค่ายอยันเงื่อคือว่าค่ายพ่นแดงตะเือไม่ติะเป็นยอดใดดังเถือกระิสะวังคิดสวังใจนิยึนนันพอว่ามุดเศร้าครับ แ้่ทานไผ่บุญคัดวันนี้ขั้นเอาค่ายแล้วมันเบาเด้อทั้นมันค่ายค่ายออก้วมันกระปเย็บคือกันกับป็ดเคาะปากเข้าแล้วเฮาปดออกได้ฮะนะปดออกแล้วมันกระบุเจ็บมันกระบดแท้งปดออก็สบายปดออกทีละนิดทีละน้อยแก้กามีปัญหาอยู่ว่าสําหรับคนที่บทท่านเข้าใจโดยเฉพาะพวกเช่าข้าเช้าผ้ายก็สิโอ้ยหมดความหวังแล้วบริข่ายเราบด้ ขายยาบริขายข้าวตกเขานมบริขายข้าวล้ำยังต่างๆนี่ยผมคือบุญบ้านอื่นบุญบ้านนี่แค่เมนขีที่ปัจจุบันเขอโทษความไพเดือบรรลุบรรลานนี่ยผมคล่องค่อยหาตกหาหลับเนี่ฟังบุญดังติ่านผ่านมาหันกับโมแม่เนี่ยทานขีดที่ดอกเน่ทานแห่งอยากให้ขึ้นเจ้าได้จะจริงที่เนีทานอยากให้ได้นั้นตัดต่างกันกับเมื่พูเจ้ามุงหมัดปานถัด vốn khăn đang đây vốn lửa chọn hết Mình mân đi suốt hết hay hoạt พอเทาทำบุญเนี่ยมันบริสุทธิ์เก็ดให้ธานันที่ที่เฮาใช้ซักนำทำบุญเนี่ยมันสะอาดประว่าลักษณะอาการของการทำบุญน่ยเกิดเปนการทำละคือต่งว่ามันแล้วบุญ้ดยการให้ทานเกเป็นทำละความขีดที่ความเห็นแก่ตัวบุญ้ดยการรักษาศีลก็เป็นทำละความหายความโกรธความคิจฉาตาห้อนเกิดเฮ็ดบุญด้วยการเจร่ญเบตตาวัดภาวนาหรือว่าจะรับพับฟังธรรมเทศนะก็เป็นทำ ลวความหลงโง่งหวหรือความงโง่จ่าล่าหลังเห็นไหมโลภก,ก็ดีโคตร ก็ดีล้มก็ดีอันนี้มันเป็นคุณงามความดีในคิดในใจโคตรขั้นเราอย่างหนึ่งกับพญาม่านได้นี่นะเท้าว่าขาหลกขาโกดขาลงเสียแล้วแล้วก็เท่าก็สิได้ความบริสุทธิ์น้อยเท่าก็สิได้ความสะอาดบพเพียงพ่อเป็นความสะอาดบ่ามีเพรเพียงบกพ่อแล้วเท้าปัตนาบุญบุญจะสิบทเก่าสนองได้อันนี้ธรรมะมีบัญหาอยู่ข้าม ความใจอันนึงที่ด้ยินมาจากไระ้าซนนะคนลเล่าเ่เฮ็ดบุญดุแท้ะไปจากเฮ็ดกันดูคู่คมึอคู่มวอไปยังตุกยังเง่าคือว่าเพื่อนได้บุญบัดเจ็ตเขาได้แกวเขาได้ไ่จากเขาบริสุทธิ์เลดบุญฟินกินท้านคืนนนนขขอซุกหังมังนี่อันนี้วนนน่า้น่นอนว่าความบอกเข้าใจในการเฮ็ดบุญการเฮ็ดบุญน,น,นั่น มันบทสมเพร์วว่ามาเห็ดอยู่ในวัด่ว้าในต้นหน้าต่อตาพระสงฆ์องค์เจ้าได้เพราะการเหตุบุญก็คือการชำระคือดังว่าอ่อนแหละอันหนึ่งอันสองมากน่ะการเหตุบุญคือการเหตุคุณงามความดีการเหตุบุญคือการปฏิบัติท้าเท้าแหละภาคเนือคุ้นเหนืบุญเหน ก็เฮ็ตั้งแต่บุญหาแต่ว่าการปฏิบัติธรรมเฮามันไม่หน่อสำคัญที่สุดการเฮ็ดบุญ้วยการปฏิบัติธรรมตัวนี้แหละมันส่งคนให้เฮาเห็นประจัแจงในปัจจุบันทันตาเดี๋ยวนี้คนเล่าเขาจะร้ายว่าเฮ็ดบุญเลยบุญครขาดการปฏิบัติธรรมเลยเท่าที่เห็นเลยกัน เฮ็ดเพเป็นอีเฮ็ดเพเป็นคลองเฮ็ดไปนำบ้านเฮ็ดไปนำเมืองบ้านเมืองผนพาเฮ็ดอะไรเฮ็ดขันบนเฮ็ดหยานเมืองบ้านเมืองผนตำหนิอาฮิดที่เตือนว่าโอ้ยตานี่ขี้หุบาม่านบอกเขาวัดตั้งทำบ่จำจินภาวนาบ่ให้กินบ่ให้ทานนำบ้านนำเมืองก็เลยเฮ็ดไปสั้นๆแล้ว เทาพอเข้าใจเลดปุ่นที่มันจะเป็นปุ่นแท้ๆคือการปฏิบัติธรรมเดี๋ยวนี้เท้าพระเนตรููหักหดอยากปฏิบัติธรมรมบาะว่าจะทำขันสุงสูงทำขันตังตำพกเืียงหัดจิ้นหานี่เขาก็บอกปฏิบัติดีรับก็รับเป็นที่รับเป็นข้องรับเป็นประเทศนี่สือออกไปแล้วก็ผมมีอุต้สิสำร่วมระวังหลักษาในการรับ ปฏิบัติสินหาขอหน่อยหามขาดซัดยังขาดกันอยู่หามหลักยังหลักกันอยู่หามรวงลูกรวงเมียกันรวงกันอยู่หามตัวอีลายกันยังตัวกันอยู่หามดื่มของมึนของเมามีเราและทุลาเป็นต้นก็ยังดื่มกันอยู่น่ะเข้าขาดการปฏิบัติทาให้ท่านบอกปฏิบัติทำการให้ท่านกับปฏิบัติทำอยุ่แต่ว่ามันท่านมันก็ต้องมีขั้มอันหนึ่งกำกับ จะให้ขนคล้ายๆกันกับวันเป็นจะสินเป็นจะทำอยากปฏิบัติหลักฐานสินหาคอที่หนึ่งได้คือการบุคคสัตว์นั่นต้องมีเมตตาเนีนมันมีธรรมกำกับปฏิบัติธรรมในการในท่านก็คือการเสียสละเข้าหิ่งฮะคเสียสละอาจจะมาเร่ว่ามาเล้มาหลายครั้งเล้วเสียสละนั่นคือว่าให้ไปแล้วให้เป็นปัญญามีความห่วงความง่ยจะมีความเสียดายห่วงแงน ชนะความโลภได้แล้วเทราะนั้นซือเป้นใจว่าเฮาได้เจสละความเห็นแก่ตัวได้แล้วการที่เอาชนะความอิทธิมีในจิตในใจการที่เฮาเอาชนะความเห็นแก่ตัวได้อันนั้นแหละคือการปฏิบัติทัรมันเป็นคู่กันไปไห้ท่านก็ต้องมีการเจสละเป็นคู่กากับมันจะเกิดบุญน,น,นี่เเฮาเห็น บุญด้วยการให้ท่านแต่ห้ามพูากันเสียสละอันนี้กับ่ไม pues so ้ว่าทุกคนเป็นแน่นันไป็นชนมากก็จะเป็นแน่นั้นเปนท่านไปแล้วเราบูเสียสละกกับผมทุกคำว่าเสียสละในวันนี้บอเสียสละในวันนี้กับ่ไม้ความว่าผู้ที่ให้ไปนั่นให้ไปแล้วไปน้าเอาคืนผู้ทังกับว่าน้าเอาคืนก็แต่ว่าให้เข่าให้คล้องให้เงื่อนให้พ้อง็ยังได้อันอื่นอยากได้ซื้ออยากได้เสียงอยากได้การตอบการแท่นนั่นแหละ อันนั้นแหละคือยังบ่ทันเสียสาระเพียงพ่อ